ใครใช้บล็อกแบบไหนกันบ้างบล็อกที่ใช้มือขันบล็อกลมบล็อกไฟฟ้าและบล็อกไร้สายสี่แบบนี้ใช้พลังงานต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่จุดประสงค์ก็คือมีจุดประสงค์เดียวกันทั้งหมด สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการช่างขี้คุยนะครับ iTOOLMART TV ขอต้อนรับครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเรานำบล็อก 4 แบบมาพูดคุยกันแบบเป็นกันเองนะครับ วันนี้ประกอบด้วยบล็อกขันมือนะครับบล็อกลมบล็อกไฟฟ้าและบล็อกไร้สายนะครับหรือใช้แบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมความสามารถของบล็อกพวกนี้นะครับเหมือนกันหมดครับ4อย่าง ก็คือใช้ในการขันน็อตหรือคลายน็อตนะครับซึ่งบางครั้งตัวน็อตนั้นอาจจะแน่นเกินไปครับจนไม่สามารถออกแรงขันได้นะครับ ทำให้เสียเวลาในการทำงานและเครื่องมือพวกนี้ จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยผ่อนแรงของทุกๆคนนะครับ จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นโดยที่หัวน็อตไม่เสียนะครับก็คือการขันออกและขันเข้านั่นเองครับผมซึ่งหัวลูกบล็อกเองนะครับจะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมนะครับตัวซ็อกเก็ตบางรุ่นก็อาจจะมีตัว ball bearing หรือลูกปืนนะครับสำหรับยัดเข้ากับ ลูกบล็อกนะครับผม ตัวนี้จะช่วยจับกับตัวลูกบล็อกได้ซึ่งลูกบล็อกอ่ะจะมีหลายแบบมากๆครับทั้งมีแบบ6เหลี่ยม12เหลี่ยมแบบดาวแบบเดือยโอ้โหเยอะแยะมากครับผมจะมีหลายขนาดด้วยกันนะครับบล็อกพวกนี้จะมีตั้งแต่ขนาด 1/4 2 หุนนะครับ 3/8 3 หุน 1/2 4 หุน 3/4 6 หุนไปจนถึง 1 นิ้วครับผมบล็อกแบบแรกนะครับที่เราจะมาแนะนำกันก็คือเป็น ประแจนะครับประแจขันมือหรือประแจปอนหรือประแจในรูปแบบต่างๆแต่หลักๆก็คือการใช้มือขันนะครับ การใช้มือขันเนี่ยมันสามารถปรับตั้งความละเอียด ตามแรงมือของเราได้นะครับบางรุ่นนะครับยังสามารถขันเพื่อต้องการตั้งความแน่นให้ละเอียดเข้ากับตัวน็อตนะครับอย่างเช่นการขันติดตั้งฝาสูบนะครับและยังใช้งานได้อีกมากมายนะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้ การตั้งนิวตันเมตรนะครับจะทำให้ เรารู้ แรงสูงสุดของตัวบล็อกนะครับว่าจะขันได้แรงเท่าไหร่และจะทำให้น็อตไม่ขาดที่แรงเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้ ข้อดีของตัวประแจปอนหรือประแจขันมือพวกนี้นะครับก็คือ 1. หัวน็อตไม่ขาดรูดนะครับ 2. ราคาถูกนะครับ 3. วัดแรงบิดได้ค่อนข้างละเอียดนะครับมากๆส่วนข้อเสียนะครับก็มีคือ 1. ต้องออกแรงที่มากนะครับในการขันน็อต 2 ก็คือแน่นอนครับทำงานได้ช้าที่สุดครับผม บล็อกตัวต่อไปนะครับที่จะมาดูกันก็คือเป็นตัวนี้ครับบล็อกลมครับ บล็อกลมนะครับซึ่งข้อดีหลักๆของมันก็คือมันมีกลไกไม่ซับซ้อนครับและเป็นเครื่องมือที่สามารถขันเข้าและขันออกได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งตัวบล็อกลมเนี่ยก็จะมีอยู่หลายๆไซส์หลายๆขนาดนะครับทั้ง 1/2 3/4 ไปจนถึง 1 นิ้วนะครับซึ่งเลือกตามซ็อกเก็ตที่ใช้งานได้ ซึ่งแต่ละขนาดนะครับจะอธิบายแรงบิดที่เครื่องสามารถทำได้เช่นขนาด 1 นิ้วสามารถสร้างแรงบิดได้300 ฟุตต่อปอนด์นะครับโดยทั่วไปยิ่งขนาดหัวจับของบล็อกลมสูงเท่าไหร่นะครับปริมาณแรงบิดก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมซึ่งการเลือกใช้บล็อกลมนะครับก็ดูที่ลักษณะและแรงบิดของตัวบล็อกลมนั่นเองซึ่งตัวใหญ่มากก็จะมีน้ำหนักที่มากเช่นกันนะครับซึ่งตัววันนี้ที่อยู่ในมือผมก็คือ 1/2 ครับ body จะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ น้ำหนักก็พอประมาณครับผม ข้อดีของตัวบล็อกลมก็คือ 1 ไม่ต้องกังวลว่าบล็อกลมจะเกิดความร้อนขณะใช้งานนะครับเนื่องจากใช้พลังงานของลมนะฮะ ข้อ 2 คืออายุการใช้งานยาวนานนะครับ เพราะกลไกไม่ซับซ้อนเลยไม่มีตัวมอเตอร์ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับใช้กลไกของเหล็กล้วนๆนะครับผมซึ่งใช้ลมในการผลักดันนะฮะ3คือราคาไม่สูงมากนะครับราคาไม่แพงนะครับ เรามาดูถึงข้อเสียของบล็อกลมนะครับ1ก็คือต้องใช้ลมอัดอย่างต่อเนื่องนะครับ 2เราไม่สามารถรู้เลยนะฮะว่าบล็อกลมที่นำมาขันเข้าสุดท้ายค่าแรงบิดที่ขันเข้าไปนั้นกี่นิวตันเมตรแม้ว่าบล็อกลมนะครับจะสามารถปรับแรงบิดได้แต่นั่นไม่ได้บอกชัดเจนนะครับเหมือนกับประแจปอนเมื่อสักครู่แต่แม้ถึงจะวัดแบบละเอียดไม่ได้แต่เราก็ใช้บล็อกลมนะครับในการขันออกได้ครับข้อ3ครับต้องซื้อปั๊มลมนะครับ เมื่อใช้บล็อกลมก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องซื้อปั๊มลมนะครับซึ่งปั๊มลมเนี้ยพกพาไปได้ค่อนข้างยากนะครับน้ำหนักก็เยอะนะฮะและยังต้องหาไฟแหล่งจ่ายไฟอีกต่างหาก ครับผมตัวต่อมานะครับก็คือบล็อกไฟฟ้าตัวนี้นะครับน้ำหนักและรูปร่างจะค่อนข้างใหญ่เพราะมีตัวมอเตอร์อยู่ข้างในนะครับซึ่งบล็อกไฟฟ้าเนี่ยก็มีข้อดีก็คือ สามารถเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ใช้งานได้ทันทีนะครับผมเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างสะดวกครับนิยมใช้งานในงานก่อสร้างนะครับการทำงานก็เหมือนบล็อกทั่วๆไปนะครับก็คือขันเข้าขันออกมาดูข้อดีของบล็อกไฟฟ้าก็คือ 1 ควบคุมความเร็วและแรงบิดนะครับได้ค่อนข้างดีครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยจะมีสวิตช์ควบคุมรอบในการหมุนที่สวิตช์กดนะครับสามารถเร่งมากก็หมุนเร็วขึ้นนะครับผม 2 ก็คือพกพาสะดวกนะครับคือพกไปตัวเดียวเนี่ยจบได้เลยไม่ต้องพกพาปั๊มลมหรืออย่างอื่นเพิ่มนะครับแค่ใช้ไฟฟ้ามาดูถึงข้อเสียของบล็อกไฟฟ้านะครับ1ก็คือราคาเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าบล็อกลมนะครับ2นะครับเกิดความร้อนสูงขณะการใช้งานนะครับจะมีความร้อนเนื่องจากมีมอเตอร์ติดอยู่กับตัว บล็อกของไฟฟ้านั่นเองนะครับ3ก็คือมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับข้อนี้ถ้าเกิดใครได้ใช้งานทั้งวันก็อาจจะมีปัญหาในข้อนี้นะครับ4ก็คือเราจะต้องคอยหาปลั๊กไฟนะครับเพื่อเสียบแล้วก็ใช้งานนั่นเองครับ5ก็คือ เราจะต้องมีการ maintenance หรือการบำรุงรักษานะครับเช่นตัวเนี่ยมีมอเตอร์ใช่ไหมครับมีทุ่นแล้วก็จะมีแปรงถ่านด้วยนะครับสำหรับเมื่อถ่านหมดเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวถ่านนะครับผมเรามาดูตัวสุดท้ายของเราครับคือตัวนี้นะครับบล็อกไร้สายนะครับ บล็อกไร้สายเนี่ยข้อดีของมันค่อนข้างเยอะครับผมหลักๆเลยก็คือไม่ต้องหาปลั๊กเสียบนะครับสามารถใช้งานได้ทันทีแค่หมุน ก็ออกแล้วครับผม โดยทั่วไปนะครับบล็อกไร้สายยุคใหม่ๆเนี่ยจะใช้แบตที่เป็นลิเธียมไอออนแล้วนะครับซึ่งพัฒนามาจากนิกเกิลแคดเมียมเมื่อสมัยก่อนนะครับกำลังไฟและกำลังบิดก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาขึ้นมาสูงเทียบเท่ากับพวกบล็อกไฟฟ้าและบล็อกลมแล้วนะครับผมมาดูข้อดีจริงๆของบล็อกไฟฟ้านะครับคือ 1. พกพาสะดวกนะครับใช้ได้ทุกที่โดยเฉพาะกับงานที่ต้องปีนป่ายสูงๆอาคารสูงๆหรือหน้างานที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ 2 ก็คือใช้งานในพื้นที่ที่จำกัดได้อย่างเช่นพื้นที่ธุรกันดารนะครับ 3 ก็คือ น้ำหนักที่เบากว่านะครับโดยทั่วไปนะครับบล็อกไร้สายที่รวมแบตเตอรี่แล้วก็ยังมีน้ำหนักเบากว่าบล็อกไฟฟ้าและบล็อกลมแบบใหญ่ๆนะครับ ข้อ4นะครับข้อดีก็คือบล็อกไร้สายพวกนี้จะได้แรงบิดที่สูงมากนะครับในโมเดลใหม่ๆนะครับเนื่องจากมีมอเตอร์ที่มีกำลังค่อนข้างสูงครับและเทคโนโลยีใหม่ๆก็จะโดนใส่เข้ามากับบล็อกไร้สายชนิดพวกนี้เสมอนะครับตอนนี้เป็นเทรนด์ใหม่นะครับมาดูข้อเสียกันบ้างครับข้อเสียนะครับ1ก็คือ แน่นอนครับเมื่อใช้แบตเตอรี่ในการจ่ายพลังงานให้กับตัวบล็อกนะครับแบตเตอรี่ก็จะมีวันหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหลายท่านอาจจะต้องซื้อแบตเตอรี่สำรองหลายๆก้อนและยุ่งยากในเมื่อแบตเตอรี่หมดต้องเสียเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับข้อ2นะครับงานของคุณอาจจะหยุดชะงักนะครับเมื่อแบตเตอรี่มันหมดกลางคันนะครับทำให้งานได้ไม่ต่อเนื่องนะครับส่วนข้อ3นะครับแบตเตอรี่พวกลิเธียมไอออนนะครับมีอายุประมาณโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 4-5 ปีนะครับ ก็จะเสื่อมและคายประจุนะครับผมข้อ5นะครับบล็อกไร้สายแบตเตอรี่พวกนี้ราคาสูงที่สุดในบรรดาบล็อกทั้ง4ตัวที่เรานำมาให้ชมกันนะครับ สำหรับการเลือกใช้งานนะครับบล็อกต่างๆ4แบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าหน้างานของเราเป็นงานลักษณะไหนนะครับบางงานที่ก็ต้องการความเบาบางงานก็ต้องการความสะดวกบางงานก็ต้องการงานที่หนักจริงๆหรือบางงานที่ต้องการใช้ทั้งวันทั้งคืน ต้องการความทนทาน มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ จุดประสงค์หลักๆ ก็จะมีเรื่องของแรงบิดนะครับ ความทนทานกำลังรอบที่ใช้นะครับ และสุดท้ายขนาดและคุณภาพของตัวบล็อกด้วยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องแรงบิดนะครับ ตามหลักแล้วมันก็คือแรงที่จะไปเข้าไปทำกับสิ่งที่หมุนนะครับ ถ้าในอุตสาหกรรมยานยนต์แรงบิดก็คือแรงเพลาขับนั่นเองนะครับ ซึ่งแรงบิดเนี่ย อาจจะแบ่งได้ถึง 3 แบบ 3 หน่วยนะครับ เช่น 1 นะครับ แรงบิดแบบฟุตหรือปอนด์นะครับ ตารางฟุตนะครับสำหรับตัวเลขที่จะวัดรัศมีการหมุนนับเป็น 1 ปอนด์นะครับ แบบที่ 2 ก็คือนิวตันเมตรนะครับ ก็คือแทนค่าของแรงผลักที่เกิดขึ้นจากการหมุนเป็นนิวตันนะครับ นับจากการหมุนเป็นระยะ 1 เมตรนะครับ แบบที่3นะครับกิโลกรัมต่อเมตรนะครับ ก็คือแทนค่าของแรงผลักที่เกิดขึ้นจากการหมุนนะครับ เป็นกิโลกรัมนะครับ นับจากการหมุนเป็นระยะ 1 เมตรนะครับ ทั้ง 3 แบบมีความสัมพันธ์กันดังนี้นะครับ 1 ฟุตต่อปอนด์เท่ากับ 0.737265 นิวตันเมตรนะครับ 1 กิโลกรัมเมตรนะครับ เท่ากับ 9.8 นิวตันเมตรนะครับ เช่นเครื่องยนต์ A นะครับ มีแรงบิดสูงสุดที่ 20 กิโลกรัมนะครับ เท่ากับว่ามีแรงบิด 196 นิวตันเมตร และเท่ากับ 144.5 ฟุตต่อปอนด์นะครับผม อย่างเช่นรถยนต์นะครับ ที่มีค่าแรงบิดขันเข้าไปถึง 200 นิวตันเมตร อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อเรารู้ค่า 200 นิวตันเมตรแล้วเราก็สามารถเลือกใช้บล็อกนะครับ ที่มีกำลัง 200 นิวตันเมตร มาถอดกับล้อรถยนต์คันนั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับในบ้านเรานะครับ ก็จะคุ้นเคยกับแรงบิดที่เป็นนิวตันเมตรนะครับมากกว่านะครับ เพราะหน่วยวัดนิวตันนะครับจะเป็นที่นิยมทั่วโลกนะครับ โดยผู้คิดค้นนิวตันเมตรก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันที่เขียนทฤษฎีกฎแรงโน้มถ่วงสากลและกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับ ซึ่งนิวตันเมตรก็มาจากชื่อของเซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองครับผม เมื่อทุกท่านทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับ ทั้งบล็อกที่ใช้มือขันนะครับบล็อกลม บล็อกไฟฟ้าและบล็อกไร้สายนะครับ ซึ่ง 4 แบบพวกนี้ใช้แหล่งพลังงานที่จ่ายมาคนละแบบกันเลยนะครับ จะสังเกตดีๆว่าคนละแบบกันเลยนี้ใช้แรงคน ใช้แรงลม ใช้ไฟฟ้าและใช้แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับทาง iToolMart จะพาไปชมการทดสอบ 4 ตัวนี้นะครับ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะดู 4 ตัวนี้ทดสอบนะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ ในรายการ Lab ขี้โม้นะครับ คลิปนี้ iToolMart และช่างขี้คุยนะครับ ขอลาไปก่อน พบกันเทปหน้า สวัสดีครับ